ยังว่าตอมโผล่โผล่อยู่เนาะของแท้ดิ
อืม
แหลกตวง
อืม
แปลกตวง
ปลาแหลกเราเฮ็ดเองบ่นี่
อืม
อืม
โอ้ประแดก
เด้อมาเด้อ
ขายแล้วมันยากกันนะใส่ประเด็ก ผักขะแยง
เอาว่า
อืม อืม ปูนั่นก็จะเฮียนเบรกอีกหลังจอกแล้ว
กำลังฮ้อนเนาะ
เลยสบายดี
สบายดี กินข้าว
ข้าวเด้อข้าวเที่ยงเป็นบ่ายชอง
ข้าวเที่ยง
ลงมาให้มาหน้ามื้อนี้พี่น้องเลยบ่ได้ไปทางใด
อืม
เพิ่นบ่ได้ไปเพิ่นลงมานะเกี่ยวข้าวน้ำเมตุ้ยนี่ มันสิคอยบ่ได้
เกี่ยวข้าวยอง เกี่ยวข้าวยอง ว่าสิหาทางอัน หลวงพี่เพิ่นนั่นอยู่ ตัดให้อยู่
อืม
เกี่ยวคนยอมมาสิมีห้องผู้เดียวบ่ได้เอ๊ะบาดเดียวที่ใดเด้อบาดเดียว
ให้พี่ดวงเพิ่น
ลมนั่นตัดบ่ได้
เอ่อตัดให้ก่อน
บ่ได้มันลมมันก็ได้
ว่าคือว่าร่มแบบสูงๆและ ร่มมันมันมันสูงครับ
อ่ะทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องบรรยากาศตอน บ่ายๆพี่น้องเอ้ยเนาะมื้อนี้ บ่าวจันก็ลงมาเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำอยู่ทางอยู่หน้าคือเก่ามื้อนี้บ่ได้ไปทางใดอีกแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าล่าสุดนี้ต้องพึ่งพาเครื่องจักร จักรกลพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าพัดเข้า อ่า นี่แหละ เนาะ หญ้าลายเกี่ยวยากว่าซั่นเนาะ
เงินหมากนั่นแหละเอาออกมาในน้ำตู้ โอ้ให้เขากินไม่ในน้ำตู้น่ะ นี่นี่ ต้นไม้นะว่า
โอ้ยถ่านถ่านเก็บน้ำมันมาก่อนจุ
เอาไปค่ะพอนิ้วเขาอยากจะกินเขาอยากจะว่า
มา กินเบิด
อ้าว
กินทุกอย่างที่ขวางหน้า
โอ้ยยัง นั่งดิ
มามัมบ่เอิ้นป้าเอิ้นลุงบ่เอิ้นพี่เอิ้นน้องเลยเนาะ
จี้อยู่ดิ เดี๋ยว
กับเจียวอัน
โอ้ย
กินกับอันว่าปลาเด็กชื่อกาให้กลัวแซ่บกลัวนัว
ใช่เพื่อนไง
ประเด็กน่าจังแซ่บอะเนาะ
ทั้งเหม็นทั้งหอมทั้งแซ่บ
มาเด้อมาเด้อ
เออพี่น้องเออ กินข้าว
เมี่ยงมะขาม
เหนียวมะขามข้าวเหนียวน้ำ
ส้มมะขาม ยามเที่ยง อืม
เดี๋ยวเฮา
อืมอ่าโชโอ้จำ
มาดี
โอ้
พี่น้องเอ้ย
เอา
มาเด้อนะข้าว
อืม
อืม นี่ไปช้างมือ
อืมเนาะ
อืม มาฮะ
ก็แยก
อืม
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 เนาะ อ่ะหลังจากเกี่ยวข้าวยอง ขึ้นมาเรียบร้อยแล้วก็มากินเมี่ยงมะขามอ้างก้อนบัน ส้มเนาะ
แม่นี่เขายองมาจากใบตะเกียวเขายอง
นี่เขาเอ่อนี่ข้าวยองขึ้นมา บ่ไหวพี่น้องเอ้ย ต้องให้กันว่า
ต่างตัดเนาะ
เอ่อสร้างตัดเพิ่นตัดแล้วกัน
เอาไว้ดูเอาไว้ให้น้องนะ
เอาไว้แล้วยอมแล้วค่อย
เกี่ยวไปมาไปดังอ่ะ
เอาให้แล้วน้องเบิ่งน้ำ
นี่แหละเพิ่นว่าพวกที่เราเข้าหมู่ยองเนาะ
อืม
สิเอาอันใดวะฮะ
อืม
อืม
เลือกบ่ถึกเลยติ
เออเลือกเข้ากับ ยาก เลือกผัวกับขี้เหล้า
อืม
จักสิเอาหยังบาดนี้ เอา เอาเด้อบาดนี้แจ่ว ปลาแดกขมๆพี่น้องเอ้ยยามเที่ยงๆ
อืม
ยังวัดตอมโพโพอยู่เนาะของแท้ดิ
อืม
แหลกตวง
อืม
แหลกตวง
ปลาแดกเราเฮ็ดเองบ่นี่
อืม
อืม
โอ้ประแดกปีนี้ปีที่แล้ว
เด้อมาเด้อ
อืม
เบิ่ง
ตายแล้วมันยากกันในถ้วยปลาแดก ผักขะแยง
อืม อืม
เอาว่า
อืม อืม
อืม
โลกของมันบ่จ้ะ บัดนี้มันนั่นมันขึ้นไปจนจนหมานี่แหละ
อืม
แขน
คือเปลี่ยนเป็นน้ำมันนี่นะ
แขนบ่
มันเป็นหมานี่แหละมันจน
โอ้จักบาทก่อน
ช่วงวักอะไรเนาะ
อืม
มันต้องกินกลางให้หน้านี่ครับ
อืม
แดดจ้ะ
แดดนะเลย พบแดดกันมากเลย
อืม โอ้คักเลย
ผมกินเนี่ยจะโดนอะไรได้ เพราะว่า
หลายปีแล้วบ่ได้กิน
เอาไป
เอ้า ปีกายนั่นก็บ่ได้เกี่ยวข้าวอยู่กก ปีนี้แล้วลงมา
เอาไปน้องเด้อ กัน
ตวง อืม
ให้มันก็เตะเล่นสู้ เอาเนี่ย เอาว่าอ่อนอ่อน เราไปนั่งกิน
บัดมากเลยบัดนี้เนาะ
ใช่ลายเด้อน้ำตาลเขาน้ำตาล
ปึ๊บ
ใช่ได้เขามา
ดินเนี่ยหัวใจให้ลูกจนไล่เหยแล้วอะ เยอะเกินกว่าแล้ว ยิ้ม ไม่ใช่ลูกใช่เออเดี๋ยวให้เอาให้ไปนั่งนั่นไปไปเอาให้ไป อืม
พ่อมันไว้แล้ว
ถ้ากินข้าวก่อนจะได้ห้อนท้องอืม นั่งนุ่งนั่งนุ่ง
อ๋อมาปิเนาะ
อืม
น้ำตาลยังเป็นเม็ดอยู่บ่เนี่ย
อืมโหดดอก
ก็ต้มปลา
ก็ต้มตัด
ช่วย เปรี้ยวด้วย
อยากกินดอกแมงเชื่อเพิ่นมักอยู่เบ็น
อ่ะ
มันหวาน
โอ้ยหวานไปไปมา ต้ม
ต้มตัดก็ต้มตัด
ตัด ต้มมะเงาะบ่กันเด้อ
อืม
ยำน้ำตาล
เงามันก็ หวานโพด
อืม
อืม
เดี๋ยวเอามา ต้มตัดต้มตัด
อืม
อืมเรียบร้อย
เอาเนี่ยเอาเนี่ยเสียดายอ่ะเสียอยู่
แล้วระบบเสีย จักมันยังเนาะ
นี่จอกใช้นั่งสบายอยู่
ไม่
บ้าไปยังไงแล้ว อืม สุดหลังกุ๊กกุ๊ก
อะไรแซ่บไหม
อ่า
อ่าถูก
อ้าวอีกอยู่บัดหนึ่งดู ปู่นั่นก็จะเฮียนเบรกอีกหลังจอกแล้ว
มันห้อนกำลังห้อนเนาะ
เลยสบายดีนะ
สบายดี กินข้าว
ข้าวเด้อข้าวเที่ยงเป็นบ่ายชอง
กินข้าวเที่ยง
ลงมาให้มาหน้ามื้อนี้พี่น้องเลยบ่ได้ไปทางใด
อืม
เพิ่นบ่ได้ไปเพิ่นลงมานะเกี่ยวข้าวน้ำแม่ตุ้ยนี่
บักเตียง
มันจะก้อยบ่ได้
เกี่ยวข้าวยอง เกี่ยวข้าวยอง ว่าสิหาทางอัน หลวงพี่เพิ่นนั่นอยู่ จัดให้อยู่
อืม
เบียร์คนยอมมาที่มีห้องผู้เดียวบ่ได้เอ๊ะบาทเดียวที่ใดเด้อบาทเดียว
ให้พี่ดวงเพิ่น
ลมนั่นตัดบ่ได้
อ่าตัดให้ก่อน
บ่ได้มันลมมันตัดบ่ได้
ว่าคือว่าร่มแบบสูงๆและ ร่มมันมันมันสูงครับ
สวัสดีนะแม่
ทำงานบ่
เอาดีมันยาวแล้วเพิ่นมันยาวแล้ว
อืม
เห็นว่าว่าตัดเข่าอันนี้ให้ยาไว้
แต่ข้าวยองว่าเราไปกินหลายแล้วยันมันเน็ต
จ่าชวนไปเลยนะยังโง่มาอยู่พยบุญนะโอ้ยมายิกถ่วงจะบอกพัง
<laughs>
ไว้อยู่เลย ไปพูดคำช้าไปไปไป
ไปเลย
ยังไม่ได้ไปนับฟันเข่าเพิ่นซ้ำเลย เดี๋ยวสิไปนับไปเลยให้หมอ
นับ
นับนับไปเลยเพราะว่ามันมันได้ติดกันเนี่ยมัน
เออ ตัวนี้ให้พิเศษเพิ่นบาทนี่ ได้เป็นงานเอาตัวนี้
ไปเสียไปช่างตัวนั้นได้ตัวรัก
อืม
นิ้วไอ้น้องนิ้ว
พออยู่ได้พออยู่ได้
ถ้าเบิ่งถ้าไปเบิ่งผลงานก่อนยังสิไล่ให้ว่ามันสิให้เท่าใด
<laughs> อือฮึ
อ่าแม่มาแล้ว
ยังบัด
ข้างยศก่อนข้าง
เอออันอันอันควร
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
อันคือพ่อคือแม่เนี่ย แค่ลูกดิน
เอาแก้วเช้านี้
ลูกดินบ่ไล่กัน
ฝนสิตกอีกเด้
แค่เอาต้องเฮ็ดตีเขาก็บอก
โอ้บุญแน่พอจันกับดิน
บอกนิ้วก็บอกแล้ว
แก้ไปเช้านี้เด้
สุดทั้งเทิงจนทะลุทั้งล่างแล้ว
เอ้า
อืม
เอ้าเอ้า
<laughs> สวัสดีเด้
ต้นภาคยอดนี่เนาะ
เล่นมึงไงพ่อเลย
ตาย
อ้าปากแล้วทั้งดมพู
กินส่งผ้า
อื
ชดเลยทั้งเทิงทั้งล่างอ้าปากอยู่
ม ตายเห็นเห็นเห็นมันได้มาจักไปลุงเนาะ
เมื่อยเด้ เมื่อยลงมันมืด
อืม
เรื่องมันยังเป็นยาเกินน้ำเบิด
<laughs> จังเป็นยังไม่ยา
อืม
ยินเลยบางนี่
เกี่ยวเขาเมื่อเดียวนึงกาส่ง
ส่งสลัดเป้าไว้ดิ
ส่งส่งขาดเป้า
มัมมัมป้า
นี่เอาไว้ครับ
โอเค
หาคักบาทนี่ หาทางไปก้อนข่อยเลย
ไปไปไป
เหมือนผลไหมเนี่ยนะ
อ่ะ
เอาบาทนี่พี่น้องเลย ไอ้ทาง อ่าเบ้าเพิ่นใช้จักรกลเอาก้อนบาทนี่ เนาะบ่ไหว หญ้าหลายว่าซั่น <laughs> พี่น้องเอ้ยจักสิเป็นได้แล้วเนาะเออ หญ้าตองม่วนใส่กันบ่โลด ตามหาเก็บนี่ก็พอแฮง เพราะว่ามันอ่า พวกเขามันบ่ได้เป็นตาอันนั้นปานใดพี่น้อง เนาะ เออมันบ่ได้ตั้งลุมตั้งลำแบบไประเบียบระเบียบเนาะ อ่ามันซี้ไปทางไผทางลาว ลูกเกเรอยู่พี่น้องเอ้ย <laughs> โอ้ยเป็นแต่เมื่อยก็เกี่ยวใช่บ่จักเนาะ เอ้า เอาตัดไปก่อนก็ได้เดี๋ยวหาเก็บเอาหลัง <laughs> อ่ะทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องบรรยากาศตอน บ่ายๆพี่น้องเอ้ยเนาะมื้อนี้ บ่าวจันก็ลงมาเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำอยู่ไร่อยู่นาคือเก่ามื้อนี้บ่ได้ไปทางใดอีกแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าล่าสุดนี่ต้องพึ่งพาเครื่องจักร จักรกลพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าตัดข้าว อ่า นี่แหละ เนาะ หญ้าหลายเกี่ยวยากว่าซั่นเนาะ ครับมันค่อนเข้าค่อนข้างจะวางแน่ มัน มันบ่ที่อ่าตัดกับค่อนข้างจะตัดยากแน่ว่าซั่นซะ อ่า ติดตามเบิ่งลองเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะเฮ็ดจังได เดี๋ยว อ่า เอ่อปีนี้เป็น แปลงทดลองก่อนพี่น้องปีนี้เนาะ มัน อ่าอยาก สี หญ้าตองแน่รอบนี้ เพราะว่า เป็นแปลงทดลองเนาะ เออลองทดลอง โอ๊บลองได้ ต้องจังหวะคนเฮ็ดนำได้พี่น้องเนาะ อ่า อ่า เอ็ด อ๊บ เอ็ดเอายอง มาลัดเบิ่งผลงานกัน เฮ็ดมันยุ่งยากกว่าเก่าให้มาจักเนาะ ว่าได้กว่าก็ว่าได้พี่น้องผู้บางคนว่าดำนี่บ่ปานนี้ เกี่ยวนี่บ่ไหวบ่มาว่าซั่น เนาะเฮาวานนี่มันกกมันหลาย อ่าก็ พี่บ่าวเพิ่นจัดการ <laughs> ยากเนาะ เพราะมันโมเมน มันโมเมนแต่เข่ามันมีหญ้านำ อืม เอ๊บ เดี๋ยวหาเก็บน้ำหลัง โอ้โห ได้แล้วหันกัน ออกคักแน่ไปทางคักเนี่ย อืม โอ้ อืม อาโธ ก้าเขา <laughs> เออ กับหญ้ามัน กับมันนั่นนี่แน่เนาะ กับอันว่าเข่ามันเข่ามันอยากห่าง อืม อืม เออ เอา ได้ละหันกะซอยแห้งอีกเล็กหน่อย ผมเกี่ยวกับหลายเติบได้นี่ เฮ็ดเด็กก็แล้วแต่เจ้าเอาให้มันแล้วอยู่นี่พ่อมือนี่ <laughs> สิบผู้ฮู้บ่เท่าผู้เคยพี่น้องเอ้ย สิบลูกเคยบ่เท่าผู้เฒ่าเนาะ เข้ากะสิประมาณนี้ เอ่อ ตอนตู้พออยู่มันก็งามกว่านี้พี่น้องเนาะให้หน้าตะกร้าก็ นั่นแหละผู้เพิ่นเคยผ่านพา การเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานมา เนาะมันก็แตกต่างกันหลาย แอบบ่เป็นหยังพี่น้องเอ้ยเนาะเฮ็ดตาม ได้ตามมีนี่แหละพี่น้องเอ้ย เอาคลิปนี้ก็ทางบ่าวจันเดี๋ยวหาเลาะเก็บฟอนเข้า น้ำเบามันก่อนพี่น้องเลย เนาะให้เราตัดไปแล้วเรา เก็บซ่อมให้มันเป็นพร อ่าเวลามัดจะง่ายสั่นซะ อ่า เอาโอเคเบิ่งส้มพอสำนี้ก่อนคลิปนี้พี่น้องเนาะขอมุกขอบใจหลายๆ สำหรับเกียรติติดตามเบิ่งส้มคลิปของทางบ่าวจันเนาะเพียงเนาะเอาก็ อ่าอยู่ให้อยู่หน้าก่อนอาจสิเห็นอยู่คลิปอยู่ให้อยู่หน้าจักมือสองมือเด้อพี่น้องเด้อ เนาะยังบ่ทันไปทางอื่นทางไกลอดจะลำจะรอก่อนเนาะเอาคลิปนี้สบายดีพ่อแม่พี่น้องกันอีกคือเก่า ไปแล้วพี่น้องเอ้ยขอบคุณขอบใจหลายๆเด้อ